สวยเลยนะน่ะ
ใช่
ถ้าพระใส่สองต้นมันจะไม่แบบบาน
เอาเถอะ
มันจะไม่บานไม่บานเป็นมือ นี่แบบโอ้งาม
ลองทำน้องครูนี่เอาไหม
เดี๋ยวเอาไปฝากเขาต้นหนึ่ง
แม่เดี๋ยวพระปลูกให้
ไม่ต้องให้เขาไปปลูกเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระปลูกให้
โอ้ย
หน้าที่พระ
เคยไปเห็นที่เมืองจันทร์นะพระ กล้วยไม้สูงต้นสูงมากเลย แล้วดอกเขาจะห้อยลงมาดอกก็ยาวเป็นแขนพระเลยอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
อันนี้ยาวอู้ยาวเป็นเม็ดเลยพระเห็น
ครูเคยเห็นที่เมืองจันทร์อ่ะ
แต่มัน
มันมีรูปอยู่เดี๋ยวให้ครูหารูปดูว่ามันเหมือนกันไหม
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้มาเช้านี้ได้ไปบิณฑบาตแล้วไปเห็นต้นกล้วยไม้ต้นหนึ่งที่บ้านโยมเขาจะให้ แต่เขาไม่ได้ให้ทั้งหมดนะเขาให้เราเอา ไปเอากิ่ง เดี๋ยว วันนี้จะไปเอากิ่งต้นกล้วยไม้กันแต่ มันออกดอกสวยมากเลยเพิ่งเห็นตอนแรกก็คิดว่าต้นแสงอาทิตย์ เหมือนต้น น้ำเต้าทองสักอย่างอ่ะใบมันนะแต่นี่เป็นใบกล้วยไม้มันออกใบดีมากเลย ออกใบหน้ายาวสวยแต่ยังไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวไปดูกันว่า มันเป็นแบบไหนมันออกดอกสวยมากเลยไป นี่นะกล้วยไม้ ตอนนี้จะให้ลูกศิษย์ออก ตัดแล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้ยาวใบยาวใบนา เฮ้ยอย่าตัดเยอะ
จะนี่ไงมันหลุดไปเลยเนี่ยพวงเนี่ย
มันเกินมาสองต้นแล้วนะ <laughs> โยมมองแล้วนะ <laughs> ก็สองต้นก็พอแล้ว นี่ดอกเป็นลักษณะแบบนี้นะดอก นี่เหมือนคนแลบลิ้นนี่ นี่ นี่ลักษณะแบบนี้ ลักษณะ นี่ลักษณะแบบนี้ นี่เป็นดอกกล้วยไม้มันอยู่ห่างๆห่างๆ นี่ ตอนนี้ให้โยมเขาใส่พุงให้แล้ว นี่เจ้าของ นี่เจ้าของ เนี่ยเป็นพุ่มใหญ่เลย เป็นพุ่มใหญ่เลย เดี๋ยวจะไปหาชื่อเอายังตอนนี้ยังไม่รู้จักชื่อ เดี๋ยวไปดู ตอนที่ปลูกแล้วกันอันนี้ก็กล้วยไม้เหมือนกันเห็นโยมเขาบอกนะ
เป็นชั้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 นเนี่ยถ้าออกดอกมาสวยมากอันเนี้ย
อย่าให้พระเห็นแล้วกันดอกเดี๋ยวพระก็มาคอเหมือนเดิม
เคยขึ้นแล้วถูกหวยบ่อยเลยเนี่ย
เอาเลย
อันเนี้ย
จริงดิ อันนี้ความเชื่อนะ ปลูกแล้วถ้าออกดอกก็โยมเขาถูกหวยประจำ ความเชื่อ เดี๋ยวถ้าออกดอกเมื่อไหร่เดี๋ยวคอยไปคอโยมเขา ไปคอเดี๋ยวมาคอโยมเขาต่อ ก็ จะได้ถูกหวยบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด แต่กล้วยไม้ที่คอโยมเข้ามา วันนี้ ได้ลงกระถางแล้วมาเช้านี้ไปเอามาก็เลย นี้ เดี๋ยววันนี้มาปลูกดู เห็นแล้วมันออกดอกสวย ก็เลยอยากจะลองตอนแรกจะคอเข้าแค่2ต้น แต่ลูกศิษย์ตัดมาเกินไม่รู้เจ้าของเขาทำนาแบบไหนเขาปิดหน้ากากเนาะ <laughs> นี่ แบ่งก่อน เอาจาก2กระถาง จาก 2กระ
พระแยกอย่างละต้นเถอะเอาไว้แบ่งนั่น
ฮะ
มันมีหลายต้นนะอันนั้น2ต้นไม่ใช่เหรอนะ
2ต้นเอ้า กระถาง อันนี้อย่างนั้นก็ต้องปลูกวันอื่น
ใช่เอาแค่อย่างละต้นพอ เพราะเดี๋ยวมันก็เป็นกอขึ้นมาอีกเสียดาย
เอาอย่างนั้นเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวก็หัก
มันจะได้ขยายได้หลายๆต้น
ใช่
แหมยั่ว
เนี่ยกระหลอกโอ้ 3-4ตัวกระหลอก
น่าวิ่งไล่กัน
เนี่ยโอ้โหดีใจ วิ่ง
ท้องขาวอ่ะ
ของขาว
โอ้ไล่กัน
3-4ตัวแล้วเราที่ทำที่วาง อาหารให้มันกินอ่ะมันก็เลยมี ที่กิน ก็วิ่งสบายเลย เอานี้อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวหาอย่างอื่นเก็บไว้ ประมาณนี้นะอันนี้สักก็2ต้นนะ ใส่แบบนี้เลยหรือแยกอีก
แยกได้อีกไหมแยกดีกว่าพระแยกเหอะ
แยกดีกว่านะ
ใช่ โอ้นี่เจ้าของมองหน้าแน่เลย
มองหน้าพระพิชาไม่ได้หรอก
นี่เอามาไม่ได้2ต้นแล้วพระตอนแรกพระเห็นพระบอกว่าจะเอาขอ2ต้นนี่ปลาเขาเป็น6-7ต้นแล้วมั้งน่ะ
โอ้นั่นสิเขาคงคิดในใจแน่ เนี่ยมันวิ่งเกลื่อนเลยก็หรอก แดดเปรี้ยงเลยนะครู ไม่มีอะไรตัด ก็ต้องใช้แบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวหา แยกไว้ก็ดีแล้วนะ
น่ะวิ่งกันใหญ่เลยพระ2ตัวก็
ก่อน ถ้าแตกหน่อของเขาหน่อใหญ่มากเลย หน่อใหญ่แล้วดอกก็ยาวเป็นเม็ดเลยนะ เดี๋ยว นี่เลย ตามเคยเราต้องใส่ กากมะพร้าวรองตูดเนื่องจากตูดมันน่ะมันมีรู ถ้าเราใส่ดินไปดินจะ นี่ มันจะ ร่วงไปก่อน
ดอกสีอะไรนะเนี่ย ออกม่วงๆไหม
ไม่ได้สีม่วงในคลิปพระถ่ายไปก่อนแล้วมาเช้านะถ่ายไป
ไม่ใช่
สีสวย ใส่ดินไป ไม่ต้องใส่เยอะดินน่ะ ใส่ครึ่งหนึ่งดีกว่า ก็ปลูกแต่แบบเคยที่ปลูกที่ผ่านมานี่แหละ ใส่ดินให้มันมีดินหน่อยดินกับกากมะพร้าวเนี่ย แต่เราก็ใส่กากมะพร้าวอีกที่นึงดินอยู่ตรงกลาง คุยเยอะยุงก็เยอะนะครูนี่ก็เลี้ยงยุงไว้เลี้ยงยุงกับหนูครูนี่ โรงเรียนครูนะ ใช่ไหม
กระรอกกระแตก็มีพระ
ก็รอกระแตมันพึ่งมาเนี่ย ประมาณนี้
ใส่ดินอีกชั้นหนึ่งไหม
ใส่ดิน ให้มัน balance กันนะ
ใช่ มันจะได้ยึดโคนต้นไว้ก่อน
ใช่ มันไม่นิ่ง คนงานก็ทำงานเสียงดังเหมือนกันนะ ใช่ไหม ใส่ดินได้กล้วยไม้ไม่จำเป็นต้องเอ๊ะ ใส่นี่หรือเปล่าใส่ไอ้ กากมะพร้าวอย่างเดียวหรือเปล่า ผสมบ้าง
ถ้ากาบมะพร้าวโรยหน้าอีกรอบหนึ่ง
ได้ สี่ชั้นเลย ตะกี้ ที่เป็นแบบนี้พระก็กลัว นี่ไง กลัวฝนมันจะตก
แดดก็แดดมาแล้วแหละแต่แดดฝน
อยู่ดีๆแดดมาเลย
แต่ก็แดดฝนแดดแบบเนี้ย สวยเลยนะน่ะ
ใช่
ถ้าพระใส่สองต้นมันจะไม่แบบบาน
เอาเถอะ
มันจะไม่บานไม่บานเป็นมือ นี่แบบโอ้งาม
ลองทำน้องครูนี่เอาไหม
เดี๋ยวเอาไปฝากเขาต้นหนึ่ง
แม่เดี๋ยวพระปลูกให้
ไม่ต้องให้เขาไปปลูกเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระปลูกให้
โอ้ย
นาทีพระ
โอ้ย
เฮ้ยนาที เรื่องปลูกก็นาทีพระนะเดี๋ยวพระปลูกให้ บังรอ ครูทำไมทำนาแบบนี้เนี่ยพระก็ปลูกให้ครูเยอะแยะ <laughs> ครูทำนาแบบนี้ป่าดูที่เนี่ย
บอกจะไปฝากน้องสาว เขาบอกว่าเออ เดี๋ยวเอาไปต้นหนึ่งไม่เป็นไรภาพปลูกให้
เดี๋ยว ไปเอานี่มาลอยอีก
สวยได้ไหมอย่างต้นอ่ะ ขึ้นมา มันจะเป็นก้านยาวๆแล้วก็ดอกได้เห็นดอกอยู่ต้นเนี้ย ดอกก็สวยดอกก็จะลายๆไม่ใช่ดอกไม่ใช่ต้นไม้ไอ้ต้นไม้แบบขึ้นต้น เคยไปเห็นที่เมืองจันทร์นะพระ กล้วยไม้สูงต้นสูงมากเลย แล้วดอกเขาจะห้อยลงมาดอกก็ยาวเป็นแขนพระเลยอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
อันนี้ยาวอู้ยาวเป็นเม็ดเลยพระเห็น
ครูเคยเห็นที่เมืองจันทร์อ่ะ
แต่มัน
มันมีรูปอยู่เดี๋ยวให้ครูหารูปดูว่ามันเหมือนกันไหมเหมือนกับที่พระส่งรูปให้ดูไหม ที่พระให้ดูรูปวันนั้นไหม
นั่นนะ
แต่ครูว่ามันใช่อ่ะ
มันเหมือนแหลบลิ้น
ช่อมันยาวมากเลยนะ
เหมือนคนแหลบลิ้น มันเหมือนคนแหลบลิ้น
เสร็จแล้วครับ
โอเค ก็คลิปนี้ ไปคอ กล้วยไม้โยมเขาแล้วตอนแรกจะไปคอ2ต้นได้มาเพิ่ม ลูกศิษย์ตัดมานี่เอกเขาตัดมาให้วางดีก็ได้มา2 3 4 5กับ10ต้นน่ะ ก็
5 เท่า
ใช่คอ2ต้นได้มา10ต้นนะก็ ครูนี่ว่าพระ เจ้าของเขาในคลิปเขาก็คงอึ้งอะเขาพูดไม่ออกนะแต่ก็ทำยังไงได้เขาให้พระแล้วก็ต้องเนี่ยพระไม่ได้ตัดเองนะโยมอย่ามาโทษพระนะในคลิปชัดเจนว่าลูกศิษย์เขาเป็นคนตัด ก็ คลิปนี้ไปคอโยมไปเอากล้วยไม้มาปลูกเสร็จแล้วก็มาปลูกแล้วก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองแมวด้วย จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร